เปื้อง
ระวังนะเข้าตาตัวเองนะ โอ้โหโอ้โหเซ็กซี่เนี่ยโอ้โห
อุ้ย
สุดท้ายแล้วเรามาล่ำลากันหน่อยนะ เราเดี๋ยวร้องไห้
อย่าร้องอย่าร้อง
ยังไม่ได้นั่งเลย
จะบอกแล้วร้องไห้
ยัง
วันสุดท้ายแล้วที่เราจะมาเจอใน
ในห้องนี้ใช่
เราต้องสั่งไลน์นิดหน่อย
แก้วตา
แล้วใครจะเล่า อะไรจับด้วยกัน
เฮ้ย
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 บ้านนี้เขาเครียด
เขาฝากไปว่าลูกยุงบ้าน
โอ้
โอ้
เลี้ยงไว้ใช่ไหม
ผู้ตายหลวงกระสิ
อภัยโทษไปแล้ว
ที่บ้านที่ทำอย่างเงี้ยค่ะ ดูว่า
เฮ้ยไม่ตายด้วย นั่นอยู่อ่ะ
ปกติที่พาไปเดินเล่นหรือเปล่า
เฮ้ยมีด้วยเหรอบ้านนี้เลี้ยงยุงเว้ยเว้ยโอ้มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ปกติอยู่นอกบ้านบ่อยแล้วใช้
ช่วงนี้กินเจ
ตอนนี้เคยตกยุงแล้วเอามาดมๆเข้าจมูกไป
นักยุง
เข้าจมูก
กัดอยู่ไง
หรือว่าไอ้เจ๊กิ๊กเนี่ยยุงไปเกาะคอ
มันยังอยู่ใช่ไหม
ตบเพื่อนลงมาดม
ถึงอยากรู้กลิ่นมันเป็นยังไงล่ะคะงอเอามาดม
ไม่รู้อยู่ๆก็เอามาดม
จริงๆไม่มาดู
ไม่เก็บเลย
รู้สึกยังไงกันบ้างคะวันนี้จะเป็นวันที่
หายใจหมดเลย
ออกไปใจหายใจ
ไปทำอะไรกันเนี่ยอย่างแรก จะอยากกินอะไรกันเนี่ย
น่าเตรียมได้เห็นไหมใช่ไหมจะได้เตรียมเอาไว้ ตอนฉลองไง
กินอะไรนะ
ไก่ทอดมี มีระบุยี่ห้อมานะคะ
อยากกินไก่ทอดหาดใหญ่
เอ้ยอันนี้คุณมีเห็นเอ้ยไม่ได้กินเจ แต่ปกติยังบอกว่า
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดสไตล์เนี้ยอร่อยมาก
ต้นหอม
เอาไปอยากกินอะไร
น้องพัดล่ะไม่บอกกินมาหมดแล้ว
จริงๆแล้วอยู่ในบ้านก็กินดีนะ
แล้วค่ะคือออกไปจากนอกบ้านนี่ก็กลับไปข้าวต้มปลาเค็ม
กิน
ต้มตำที่มันมีปลาร้าหนักๆ
นี่
เอาเป็นตอน
นี้
เอาเป็นตอนเลย
แล้วออฟกับพัดพลาดแล้วลูก
ถ้าออกอากาศไม่ได้
ทำไมลูกมันมียี่ห้ออีกเหรอ
ไม่สมควร on air เด็กและเยาวชนดูมันไม่ดี
อ๋อโอเคอันนั้นก็
ใจฮะ
ก็รู้ไปเองนะคะ
ใจฮะ
แล้วออฟล่ะคะ
เขาอยากกินลูกปลาสดๆครับ
ไม่เป็นไร
ไปร้านอาหารญี่ปุ่นไง
ลูกปลา
ถึงเวลาจริงจะไม่กล้ากิน
ไปเอาไปต้องไม่ต้องเลิกกิน
เราเดินไปกินสุกี้โดยการ เลี้ยงกลับให้ลูกตาล
เพราะ
เนื้อหมัก
อ๋อ
เข้าบ้านนี่เข้าบ้านเขาไปทานสุกี้กันมาค่ะแล้วลูกทานไม่เอง
ไม่บอกใคร ว่ากินอะไรไม่ได้
ตอนเขาไม่กินอะไรไม่กินผัก
เขาก็จะแบบแล้วเขาก็ไม่ทานผักเลย
แต่เขาก็เป็นคนชวนกับพี่มาสองสามครั้งเลยนะคือแบบใจตรงกันที่ไปกินแล้วมีวันนึงได้ไปกินกันแล้วปรากฏว่าเอ้าแล้วมันอยากกินแล้วเพิ่งมารู้ที่หลังคือไอ้ที่อยากกินเนี่ยคือกินได้อย่างเดียว แล้วทุกคน ไม่กินอย่างอื่นเลยใช่แล้วกินเนื้อหมักเขาก็หมักเนื้อของเขาว่าแสนอร่อย
อย่างอื่นไม่กิน ทำทุกอย่างเขา
ทุกคนอุ้ย ขอชิมหน่อยดิปุ๊บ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 เหลือ3
เยอะมาก
ชิ้นนั่งกินอยู่คนเดียว เขาก็กิน
อ๋อเขาก็ไม่ทานอย่างอื่น
เขาก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้
อ้าวทำไมล่ะคะ ลูกตาลไม่ทาน
ไม่บอกใครด้วย
ลูกชิ้นอะไรพวกไก่
ไม่กิน
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วจะไม่บอกนะ
หมูไม่กินเลย
เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
เหรอ
เขาจะแบบเห็นเพื่อนนั่ง
คนดี
เออ
กินก็มีความสุข
มีความสุข เอาไปหมักคืนเขาเนาะ
เอาไปหมักความสุขก็มีความสุขด้วย
เดี๋ยวจะไปหมักคืนเราจะยกให้ตามคนเดียว
อย่างนี้คือ
จะซื้อมาถัง2 โลตั้งไว้หมักให้เสร็จ
ชื่อตาของสิ่งเนื้อไปคืนได้ไหม
อย่ากินพี่บอย
แล้วนี่เตรียมเก็บกระป๋องกระเป๋ากันยังคะ
มัน
อย่า
เก็บไม่ได้เป็นหลังนะ
เพราะมันเยอะมากใช่ไหม 3 เดือนมันเนาะ
มันเยอะมาก สี่ตู้ทั้งหมด
สารพัด
ของหนูเต็มห้องแล้ว
คนละสี่
หนึ่งห้องท้วน
แต่ก็มีมาให้ทุกอาทิตย์นี่
อ๋อใช่ค่ะ
ของก็ดีนะเอดิชั่น
ของก็ดีจริง
ไปเก็บเบสตู้แอมกีตาร์
ขอไปเปิดท้าย อยากเก็บ
เฮ้ยสปอนเซอร์เขาเอาคืนเนอะ
ขอกองด้วยนะคะอย่ามา
ของกีตาร์เขาหนึ่งตัว
พูดไปบ่อยๆเขาอาจจะให้
กีตาร์ยา
คิดอยู่
ก็ได้
มาฮ่า
ขอกองและคีย์บอร์ดสองอย่าง
นะคะอย่ามาห้านะคะ
หนูเอาตัวข้างหลังนี่ค่ะ
ก็เต็มใจก็เออ
300,000นี่ก็เต็มที่แล้วค่ะ
กีตาร์นี่พอเป็นไปได้นะ
มันจะเกินหรือเปล่า
แต่กลองเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ก็ถอด pedal ไปก่อน
จะเกินเนาะ
กองก็
เนี่ย
30,000เอง
จะเอาผ้านวมมาห่อ
เอามาเอาคืนเนี่ยมันไม่ครบแล้วเนาะ
ยกกันไปคนละอย่างสองอย่าง
นี่ไงเขียนชื่อไว้
จอง
เครื่องนี้ก็ได้นะกอสิ
อย่าไปได้แล้วก็ติด
สบายเลย
บ้านเราก็ลอง
บอยเอาเรียน
อ้าว
ใจดีเขาแบบของพวกนี้มันเป็นของนอกเรา
พูดบ่อยๆเดี๋ยวเขาให้
อย่าไปซีเรียสเลยนะไม่เอา
แต่ถ้าได้ก็เอา
ใครเอาแล้วไปเอา chandelier
โอ
แขวน้ในห้องโอ้โห
ย
สวยมาก
สวยมากสวยทุกอัน
ยอดของออกแต่
แต่ต้องไปเปลี่ยนหลอดหน่อยนะ
ต้องเปลี่ยนหลอดขาดบ่อย
หลอดมีขาดเหรอคะ
หลอดมันเป็นหลอดโบราณ
อ๋อ
พี่มอนไม่ถอดกล้องเลย
ไม่ใช่ค่ะ ใช่แบบนี้มันขาดบ่อย
เฮ้ย ถอดกล้องดี
เคยถอดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยถอด วันแรกมา
ไม่จะโดนไม่จะโดน
วันแรกหมุนออกปุ๊บหมุนติดมือมาเลย บนหัวนอน ซนไงสักพักที่ทีมงานวิ่งมาเลย มันไม่รู้ตอนแรกที่ว่ามันไม่เปราะบางขนาดนี้ครับก็กัดจริง ลูกชิ้นโรเบอร์ขึ้นมือ
แก้วเนี่ยเหรอลูก
เปลือย
เนี่ยอุ้ยมันหลุดออกมาเลย
เปลือยเลย
ภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ
แล้วก็แบบ
ตกใจดิ
ทำไมเอ๊ะมันไม่ติดนะติดอยู่ที่มือนะ
ดีนะที่มันเข้าไปคืนได้
ลอยอ่ะ โอ้แต่ว่าใครมาอยู่ที่นี่
เรามาเล่นถอดกล้องในบ้านกันนะ
ใครมาอยู่ที่นี่ไม่เคยเล่นหูเล่นตา R2D2 มั่ง
ได้กี่อัน เอามาถ่ายเล่นกันเองเนี่ย
โอ้ยเล่นไปหมดแล้ว
ไม่เคยเล่นหูเล่นตาอะไรนะคะลูก
เล่นยัง เล่นหูเล่นตากับ R2D2 ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอชื่อเล่นเหรอ
อาคุณ
หลบตา
ใครหลบแพ้
เคยแต่ถ้าอยู่เวลาอยู่ในห้องน้ำคนเดียวอะค่ะมันก็จะแบบจับเราคนเดียวมันก็จะ
ถ้าอยู่ กัน
อุ้ยมันขยับให้เห็นเลยเหรอคะลูก
ได้ยินเลยค่ะ
เหรอ
แล้วมันเงียบก็หนูก็จะแบบเดินหายไป
ได้ยินครับ หลบพยายามหลบกล้อง
ให้มันอีตามเราใช่ไหม เออนะ
ตัวเองนี่ต้องหุ่นว่างทุกเช้า
ของที่ ของภาคเหนือใต้มันยากนิดนึง
มีหลบ
อะไรอะลูก
อยากได้ใจใครบางคน
นี่ไงนี่ อยากกินลูกปลาสด
ลูกปลา
ไม่มี
เอาไปเลย
สด
ฟังจนเหี่ยวเฉาแล้วครับ ทำจน
วันนี้อยากจะพูดอะไรกับคนทางบ้านก็รีบๆพูดออกมาเนาะเป็นวิธีพูดผ่านกล้องวันสุดท้ายก่อนขึ้นเวที
รักทุกคนครับ
รักทุกคนนะไม่ว่าคุณจะเป็นวีไหนก็แล้วแต่
นี่
เรารักทุกคนจริงๆใช่
จะเป็นแฟนคลับของวีไหนก็ตามเนาะ
ภูมิใจที่เขาเห็นอะไรที่แบบคือก็เป็นภาพโดยส่วนตัวแล้วถ้าจะไม่ออกมาแบบรถติดอะไรประมาณนี้ดูอยู่บ้าน
ใช่
มีความรู้สึกว่าถ้าจะรอ
ไม่ฝ่าฟันขนาดนี้ โหยแบบ
ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆที่แบบคุณลำบาก
มาเชียร์ทำ
มาเชียร์
ได้ข่าวว่าที่จอดรถก็หายากรถเมล์ก็
ป้ายมา
ใช่แล้ว
ไม่มีรถก็ติด
ใช่บางวันก็ฝนตกหนักๆก็ยังมา
คือยอมรับเลยว่ามาดูด้วยใจเนี่ยแบบอยากมาเห็นพี่ๆเขาบอกโอ้โหแย่งบัตรกันแบบ
บัตรก็ไม่ใช่
หากันได้ง่ายๆอ่ะ
หนูคิดดูนะบัตรยืนกันที2
ดูแบบ
ชั่วโมงครึ่ง 3ชั่วโมงอ่ะ
ใช่แล้วคิดดูดิ
ใช่ค่ะแล้วแถม
4-5 พัน
โอ้
มันก็
คนก็เต็ม
แต่ป้ายพอเบียดกันอีกเหยียบกันอีก
แล้ว คือเขา อยู่บนอัศจรรย์ไม่เคยมาไกลๆก็มาดูมันเป็นแบบใจมาโอ้โห
ใช่ใช่
แล้วเขามารอกันที่หน้าประตูตั้งแต่บ่ายๆนะ
โหน่ารักมาก
บ่ายสี่ บ่ายสี่บ่ายห้า
สุดยอด
แฟนคลับสุดยอดแต่อาทิตย์
บ่ายสามก็มี
แล้วช่วงหลังๆฝนตก
นี้
อาทิตย์นี้สงสัยจะพีค
ด้วย
อันนี้ต้องบอกไปได้เลยใช่ไหมคะที่ว่าอาทิตย์นี้ปกติทุกอาทิตย์เขาจะเปิดให้เข้าหลังจาก2
สุด
ทุ่ม
แต่อาทิตย์นี้
แต่อาทิตย์นี้เขาจะไม่เปิดให้เข้าแล้วนะ
อ้าว
ประมาณว่ามันล้นมากๆแล้วอะค่ะจำนวนที่แจกไปใช่เขาเลยจะไม่เปิดเพราะว่า
อ๋อคือไม่มีบัตรเสริมแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันจะโกลาหลนะลูก
กลัวจะโดนถล่ม
ก็เลยนี้ก็เผื่อคนทางบ้านจะได้รู้ว่าถ้าไม่มีบัตรอย่ามาเลยมันไม่คุ้มเดี๋ยว
มันจะโอเวอร์โหลด
ดูอยู่ที่บ้านเลยเนาะ
ยืนรออยู่ข้างนอกไม่รู้สิไม่รู้จะฝน
มีความสุข
ไม่อยากให้เกิดการแน่นๆเสียๆแล้วมันเกิดอันตราย
ตกอะไรไหม ใช่ใช่
เดี๋ยวอุบัติเหตุ
เดี๋ยวเป็นอันตรายใช่ค่ะ อันนี้ห่วงคนดูด้วยเหมือนกัน
รักษาตัวด้วยนะคะ
นี่
แล้วก็ขอร้องนะคะขับรถน่ากลัวมากค่ะ
อ๋อ
อ๋อที่ขับมาตามรถน่ะเหรอ
คือว่า ขับตาม
ที่ขับ
คะลูก
มาค่ะ
รถตามนะ
อ๋อ
คือแบบเราก็อยู่บนทางด่วนนะคะรถมันก็จะวิ่งเร็วอะค่ะแล้วเขาก็จะแบบเปิดกระจกโบกมืออะไรเงี้ย
โอ้ยจริงมาก พยายามจะคุยกับเราพยายามจะ
ไม่
แล้วแบบ
สื่อสารกับเรา
แล้วบางทีข้างหน้ามันกำลังจะเป็นทางแยกอะโอ้โหเสียวมากเลย
กลัวไม่มอง
เครื่องบินไปเราโดด
บอกให้แกด้วยโอ้โห
กลัวไม่มองนะขับขนานกับรถไฟตีคนนี้
ขี่ที่บ่อยเลย
ตีพี่บอย
จีพี่บอยนะ
อะไรคือจีคะ
จีคือกรุ๊ป
อ๋อแล้วจี
แก๊ง
แกง
แก๊งกรุ๊ป
แก๊ง
แก๊งเหรอ
คือเนี่ยค่ะ สุดฤทธิ์ เขาทุ่มเทมาก
มีคันหนึ่งแบบว่าขี่มาแล้วแบบ
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
ซีนั่นซีออฟ
อุ้ย
ดีที่เป็น BM
ออฟใจใจหายใจ
ซีออฟ
ใจเสียเลย
คว่ำ
เออ
BM
แล้วเขาก็ไม่เป็นไร
ว่า
ดีที่เป็นรถญี่ปุ่น
อันตรายเนาะ
มันจะสบาย
เฮ้ยดีเป็นรถยุโรป
หลบ
เอ๊ะดีที่ฝุ่นมันตกนะ
เออน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัว
เหมือนว่าเรียนของแฟน
แต่ก็จริงเนาะ
เดี๋ยวกลัวเห็นกับตาเลย
รักพอประมาณดีกันเนาะอย่าให้เกิดอะไรเดี๋ยวไม่ดีนะ
แบบหน้าเพื่อน
เดี๋ยวก็ออกไปก็คงจะเจอกันได้อีก
ใช่
คงจะมีโอกาสได้รวมกันแล้วก็คงจะเป็นที่ที่จุคนได้มากขึ้นจะเจอ
ถูกต้องเนาะใครจะมาก็มา
ต่อไปเราจะได้คุยกัน
เจอกัน
ตาม
กับแฟนคลับอย่างแบบโล่งใจเนาะ
ออนไลน์ครับ
ไม่ต้องเนาะ
ใช่จะได้ไม่ต้องเขียนตอบเขียนตอบ
ไม่ต้อง แอบเล่นหูเล่นตากัน
นั่นถูกนั่น
ส่ง เสร็จแล้วก็จะแบบหนูก็จะมีเป็นพัก
จะไปเจอแฟนคลับเป็นอย่างนั้นเลย
ก็ฝากถึงแฟนคลับของพาดด้วยนะอย่าทำร้ายน้องพาด
ทำไมน้องพลาดคืออะไรลูก
ถ้ากินเป๊ปซี่แล้วเขาไปลงที่น้องฮะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้กิน
อ๋อ
น้องโดนทำร้าย
บอกว่าเมียพี่ขายแอบกินเกินไป4 กระป๋อง
เหรอ
จับมาด้วยแล้วอาทิตย์
ก็นับ
มีลิมิตด้วย
ที่แล้วนู้นน่ะก็เลยแบบเห็นใจเขาว่าเขาห่วงเราเราก็ต้องห่วงตัวเองกินไปกระป๋องหนึ่งน้องโดนนะมีการมีที่เนี่ยโดนเลยกระป๋องนี้โดนเลยอย่ากินอีกนะ เขาก็เลยบอกโอเค
จับน้องเป็นตัวประกันโอ้โห
ไม่กินฮะออกไปแล้วเจอกัน เราเก็บความแค้นไว้แล้ว
แต่ยกโป้งยกป้ายมาเนี่ยสุดยอดครับแบบ
แฟนคลับก็แบบทุ่มเท
ใช่ครับ ขอบคุณจริงๆใช่ครับ
น่ะ create กันสุดฤทธิ์เห็นไหม
ขอบคุณที่
คืออะไร
มา
คือบางทีเอาคำพูดของเรา
ใหม่จริงๆเลย
นะ
ครับเอาคำพูดของเราไป
เอามาเขียนเป็นป้าย
เขียนเป็นป้ายหรือว่า
ในเฟซ
ฮักกันฉันจริง
เอาไปสื่อเป็นอะไร
กันเลยเหรอก็คือเหรอ
พักกันฉันพี่น้อง
พี่น้อง
พูดกันแบบเปลี่ยนเรื่องไวมากอ่ะ
แล้วก็จบอย่างรวดเร็ว
เจอเต้า
เสือเต้าอย่างเงี้ย
อันนี้มีเลย อีกหน่อยต้องมี
มุกแป๊ะอะไรเงี้ยพี่ล่ำอะไรเงี้ยมาเต็ม
อีกหน่อยต้อง เนาะอีกหน่อยต้องมาอยู่ในละครอีกอะคุณบีว่านะ ไอเจอเต่าเนี่ย
มากันบ่อย
เจอเต้า
ไปกันบ่อย
แต่ว่า international
คือว่ามันพวกนี้มันเป็น
อินเทรน
อินเทรนเนอร์
moment ที่ดีอ่ะสำหรับพวกเราอะเนาะเอาไว้แบบว่า
ดี
วันไหนที่เราไม่ได้อยู่ตรงเส้นทางนี้แล้วอ่ะมันก็เป็นอีกภาพหนึ่ง ที่แบบไปกับเราตลอดไป
รู้สึกโชคดีมากที่แบบได้มาเริ่ม อาชีพนี้ที่นี่
อืม
แบบ
มันไม่ใช่ใครจะอยากมาก็ได้มาเนาะ
ดีมาก ใช่
คิดดูว่าขนาดจัดมา2
อืม
ปีเพิ่งจะมีเท่าไหร่24 คน จากจำนวนคนประชากร60 กว่าล้านคน
โอ้
ใช่ไหมถือว่ามันหนึ่งในเท่าไหร่อ่ะ
ขอกระดานดำหน่อยค่ะ
หนึ่งในเป็นล้านอ่ะ เยอะอ่ะ
30 60 ล้านก็1
ใช่ไหม
ใน 2 ล้านค่ะ
ใช่1 ใน 2 ล้านนะ นั้นภูมิใจได้เลยลูก
1 ใน 2 ล้าน
แต่ว่าตรงนี้ เราเป็นกลุ่มที่อยู่นานที่สุด เพราะฉะนั้นความรักของเราที่มีต่อกันมิตรภาพต่างๆจะค่อนข้างมีความทรงจำใน memory ที่เยอะกว่าคนอื่นๆไงเก็บมันเอาไว้ แล้วเจอเพื่อนๆเผื่อแผ่เขา
แล้วก็
นะคะ
เชียร์เราแล้วอยากให้เชียร์เพื่อนๆด้วยเนาะเพราะมากลุ่มเดียวกัน12
ใช่
คนอะไรเงี้ย
ใช่เพื่อนที่ออกไปอีก6 คน
ก็ งานก็ออกไปไม่ได้ออกไปเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยพี่
รักรวมกันให้หมด
ถ้ารักอยากรักให้แบบเท่าเทียมอ่ะอย่ามารักแบบเขาฉันแฟนคลับคนนี้ฉันเชียร์แต่คนนี้จริงๆแล้วสุดท้ายทุกคนเหมือนกับจะเข้ามาแข่งกันแต่สุดท้ายคุณดีว่ารางวัลมันก็แค่เป็นเหมือนกับผลพลอยได้
ได้ครับ
มาวันหนึ่งทุกอย่างที่มันเป็นของนอกกายมันหมดได้เพราะฉะนั้น วันหนึ่งบ้านที่ได้มาใครจะรู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วมันอาจจะหายไปก็ได้ใช่ไหมคะอาจจะแบบคุณไปลงทุนธุรกิจเอาบ้านไปวางใครจะรู้
ได้เล่นไพ่
ไม่ใช่
ไม่พูด
ไม่ดี
พี่บอยเอาเรื่องที่เคยเล่าให้เขาฟังพูดเลย
สิ่งที่ไม่ดีไงมันแบบมันไม่ควรจะเอามาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็อาจจะหมดไปได้
ไม่เดี๋ยวเราไปทะเลแล้วค่อยไปคุยกัน
ไม่ใช่เออนั่นแหละตอน
พี่บอยไม่ชอบเอาเรื่องที่ตัวเองเล่าให้เขาฟังมาพูด
แหม
โอ้ ใช่ไหมคะ
มอไซค์คันนั้น
พูดกันแซ่แบบว่า
ออกไปแม่ขายไม่ได้เลย
แม่ค่ะแม่สายขึ้นโบสถ์
เรื่องขำมากเลยพี่โยวิกหนึ่ง
อยู่วินึงเขายกป้าย
พี่บอยแม่ขายมอไซค์ไปแล้วนะเอาไปโหวต
มอไซค์คันเบลอ
ตกใจหมดเลย
ใจหาย
หายใจหมด
ตายแล้วออกไป
ใจหายใจหาย
ไอ้มอเตอร์ไซค์ไม่อยู่แล้วเจ้า
ออกไปมอไซค์ แม่กดโหวตหมดแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วง
ตื่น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 
ป่านนี้ออกไปมอไซค์ที่ก็เป็นของคนอื่นแล้วนะ
ไม่ได้เป็นชื่อพี่
อ๋อ
เอาน่ะเดี๋ยวออกไปซื้อใหม่
ขายไม่ได้
ออกไปสตาร์ทไม่ติด
ซื้อเวฟร้อย
ดีเข้าแก๊งนี่สองคนนี่ไง
เด็กแว้น
เด็กว่า ขับเวสป้าอะไรดีกว่า
ไม่มีตังโมค่ะ
แต่พวกที่ขับนี่ต้องแบบเป็นพวกแบบสะสมพวกเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้อง
เล่นของ
ไม่ใช่
ไม่มอไซค์ ไป
เจอรถเก้ายอด
แต่งรถ นะคะยังไงรักกันนะคะออกไปเพื่อนอีก6 คนเขาก็รอเราอยู่
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
7 คนต้องนึก
ใครหายไปคนนึงครับ
ว่านี่ 6 โอ้ยทำไม
ใครยังไม่กลับมาครับ
พี่โตนะคะ เอ๊ะไม่หมอเป็นพี่โตนะ
ค่ะ
ลืมไปว่าในนี้ตอนแรกมันก็เหลือครึ่งหนึ่งทุกทีเลยค่ะจะเข้าใจครึ่งหนึ่ง
จริงๆแล้วแบบว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันหมดว่าแบบรวมกัน12
เพื่อนอีก 7
คนมีความสุขที่สุดอะ
มันเป็นภาพที่แบบมันอบอุ่นที่สุด มันเหนียวแน่นแล้วมันต้องดูมีพลัง
มันจะครบเนาะ
ตอนแรกเขายังจับตอนใส่กระด้งอยู่เลยคราวนี้
ที่สุด
ยิ่งกว่ากระด้งอีกเนี่ย
กระด้งสับ
ยิ่งสนิทกันยิ่งหนวกหูแน่นอนอ่ะ
ยิ่งมากัน
นะ
โวยวายอยู่เลย
แบบหนวกหูอยู่แล้วอ่ะ
แต่ไม่จับแยกคงแบบไม่ยอม
ก่อนหน้าเข้าบ้านนี่ขนาดไม่ค่อยสนิทนะ
ก็หนวกหูแล้วอ่ะ
ลั่นรถตู้เลยค่ะ
จริงเหรอ
คุยกัน
โดยเฉพาะคนนี้ใช่ไหม
อุ้ยเงียบ
คนนี้หลับ
ผมนั่งมากหลับอย่างเดียว
วันเราไม่
แต่ว่าถ้า
ขึ้นรถตู้เนาะ
ทำสถิติมาคนที่นอนเยอะสุดน่าจะเป็นบอล
ใช่ค่ะ
ปกติบอยอยู่ข้างนอกนอนเยอะไหม
จะเยอะเลยครับ
สะสมใช่ไหมคะก็ดี
เป็นอะไรนะครับ
ว่างเมื่อไหร่เป็นนอนทันที
ใช่
เจ็บจะแต่
แล้วพอบางทีตื่นมาบ่ายๆเนี่ยเที่ยงไม่มีอะไรทำว่า
นอน
บ่ายๆก็จะนอน
ต่อ
นอนแล้วก็ตื่นมาไปเรียนนอนโรงเรียน
เหมือนเด็กเล็กเลยนะคะอยู่โรงเรียน
เขาบอกยังว่ามีถ้วยสลิปให้
ก็จะมี
ถ้วยสลิป สลิปยาวนาน
แต่
คืออะไรอ๋อ
แชมป์
ได้ช่วย
มันพูดแปลก
ไม่นอนดึก
เพื่อนนอนดึก
ๆไม่นอนดึกนี่โอ้โหท้าจริงกันหลายคนเลยเนี่ย
ช้าจริงเลย
มีใครนอนดึกสุดที่แบบว่าสังเกตกันบ้างลูก
โอ้ยช่วงแรกอะลูกตาล
ช่วงแรกพี่ลูก
ช่วง นอนดึก
เป็นผู้นำจ่าฝูงมาก่อนเลย
ตาล ช่วงกลางมันพี่พาด ช่วงหลังหนูเริ่มตีตื้น
ผู้ไก่ก็นอนดึกไม่ใช่เหรอ
จากหมอลำค่ะ
ผู้ไก่ชอบเดินจงกรม
อ๋อฟังแหลกเลย
ตี 5
ใส่บาตรก่อนนอน
มีตี 5ด้วยเหรอครับ
มีนะมันมีใคร
ใช่
โอ้
ตี 4:30 ตี 5อยู่อ่ะ
เนี่ยแหละ
แถวๆนี้
อีกชั่วโมงครึ่งพอละ3แล้วนะ
พระจริงๆบางวัดก็ออกมาแล้วค่ะออกมา
ออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
บิณฑบาตแล้วค่ะ
ยังไม่นอนเลย
กัน
ลึกเท่าไหร่ที่ไม่พลาดเลย
ใช่
แต่ถ้าหากอะไร
ตีสี่
ตาเหลือง
นะสถิตินอนเช้าต้องคนนี้ใช่ไหม
นอนเร็ว
นอนเช้า
ตอน
นอนหัวค่ำที่สุด
นอน 2-3 ทุ่มอ่ะ
กับเพื่อนๆ
เพื่อนผู้หญิงนอนก่อน
แต่เนี้ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดี
แต่ก็ดีแล้ว
ตัวอย่างที่ดี
เพราะว่าถ้าที่สังเกตเปรี้ยวจะเป็นคนที่ไม่ค่อยป่วยเลย
ใช่
แต่เปื่อยครับ
เลย
เปื่อยแทน
ป่วยอะไร อาบน้ำจนเปื่อยแล้วลูก
ยังจำตอนที่แบบ นั่งกันเป็นสองคนนะคะแล้วก็มีเทรนเนอร์มานั่ง
ไอ้นี่ก็นอนดึก ตัวแรกๆนอนดึก
อ้าวก็อียก
โตไม่พอ
เบียดนั่งเบียดกันอย่างนี้
อบอุ่นจะตาย
ตอนนี้โล่งโจ้งมาก
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ครึ่งโต๊ะ
หลงเหลง
นะคะเหงาเหงาอ่ะ
เริ่มไม่อยู่
ครึ่งโต๊ะยังไม่เต็มเลยอ่ะ5 คน
นั่งเบียด
ต้องมาหันโต๊ะให้เล็กลงเนาะมันดูไม่อบอุ่น
รวมเทรนเนอร์อีก3 คนยังไม่เต็มเลย
พรุ่งนี้ก็กลับไปเป็นอย่างนั้นแล้ว
เย้
อบอุ่นเหมือนเดิมดีใจจัง
เยอะกว่านั้นอีก
มันมีแฟนคลับมาสมทบอีกเพียบ
จริงเหรอคะ
เขาอาจจะ
พรุ่งนี้ก็เจอกันแล้วใช่ไหม
คงต้อง limit บ้างนะคะไม่งั้นบ้านแตกลงเดี๋ยวคืนสโมสรไม่รู้ ใช่ไหม
แต่ว่าฉากโดนมือจะเป็นแน่ เพราะว่าไงเขาก็ต้องรื้อทิ้งใช่ไหมคะ
ชอบอันไหนเนาะจอง
อ๋ออันนี้ได้ไหมคะ
นี่มาริลินใช่ไหมคะ มาริลินน้องเปรี้ยวจองนะคะ
เราชอบวอลเปเปอร์
ขอทีวีอันตัวนี้ได้ไหมครับ
เขียน
เลยแค่นี้
ยาวๆ
จอง
ว่าของมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
เนี่ยไอ้เนี่ยน่ารักหมีเนี่ย
ขอทีวีเครื่องเสียงคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
หมีไปได้นะผีตัวเฮ้ยแต่พอว่าของประกอบฉากบางอย่างเขาคงจะต้องเก็บคืนนะพี่ภาค
เออ The Beatles
เก็บคืนอยู่แล้ว
อันนี้น่ารักมันน่าจะเป็นของ
ไม่บางอย่างเขาก็ไม่นี่ไว้ปีหน้า
ปีหน้าเราก็สมัคร
ระหว่างปีนี้เขาไม่ทำให้ใช้เลยค่ะ
ที่เปย์ที่เปย์ ปีหน้ามีบันไดเลื่อน
ก็โจบอกว่าอยากสมัครใหม่
ไม่หรอกเดี๋ยวเขาเปิดพิพิธภัณฑ์
เจอผมมากินปุ๊บรอนะคะ
เก็บค่าบัตรเข้ามาดู
ไหนคะ
ปีหน้า เราจะปลอมตัวไป
หนูจะไป
สวัสดีค่ะจะแกล้งจำไม่ได้
หนูจะไปสัญญากรรมเหรอ
ใส่หมวกติดหมวกใส่แว่นสวัสดีค่ะ
เป็นหนวด เป็นหนวดแล้วก็ต้องสวัสดี
แล้วก็ เป็น
ครูจำได้พัชชาเธอไม่ต้องมาหลบเลยท่านเธอใหญ่มาก
ครูจำได้
หลังไม่เคยแล้ว
แต่ไม่ว่ายังไงพี่บอกว่าจะมี character หนึ่งที่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงได้เป็นเซลล์หญิงนะ
เดี๋ยวผิดไม่อยู่
เซลล์หญิง
ไม่ได้เดี๋ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวไปเสริมบ้าง
ฉันรู้ฉันจำขาเธอได้ก่อน
ขาฉันจำได้ ขาฉันรีบขนาดนี้ แล้วเดินมาพร้อมกันนะโอ้โห
เอ๊ะตอบผิดหรือเปล่า
นี่เหมือนกันเดินมาเอาไม่ต้องมาหลอกกู
แลกกันแลกกัน
ฉันเป็นนักเรียนหรือ
กูเรียกมาไกลเลยโอ้โห เฮ้ยปีหน้าจะ 180 ก็ได้
หยาบคาย
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวไปเถอะ
ปีหน้าก็เสริมดังแล้ว ปีหน้าเป็นของ
ตรงไหนออกไปเนี่ยเขาต้องมีทำการโหวตอีกเหมือนกันว่าอยากให้เปรี้ยวทำดั้งใหม่หรือเปล่า
โอ้โห
ว่า 90% มันบอกว่าเปรี้ยวอยากทำ
โอ้โห
เพราะมันน่ารักแล้ว
ดีที่สุด แต่ถ้าสมมติว่าจัดโหวตว่าพัชชาควรจะลดความอ้วนหรือเปล่า
มีว่าเขาจะบอกว่าให้
โอ้โห
เอาเลยส่ง
ลดแน่ๆ
ถ้าเ 180 250 280จำได้ไหมก็เลยได้ 300
อาจจะโหวต อาจจะโหวตเยอะเข้ามามากกว่าที่โหวตคะแนนพวกเราอีกนะ
280
สัญญาค่ะ
อุ้ยคุณอุดมาครับ
อะไร
ว่าเอาไป
สวัสดีค่ะได้อีกได้
โห
มาทาง
เนาะคราวหน้าครูบีเชื่อว่าอ๊อฟจะสูงขึ้น
สาธุ
ปีนี้อ๊อฟเท่าไหร่ลูก 19อายุ
อ๋อยังสูงได้อีกนะ
สูงได้อีกค่ะได้ถึง 25
เท่าไหร่ลูก อายุใช่ผู้ชายอายุ 25 แต่โหนโหนหน่อยนะ
ได้ผม 25แต่ ครับ
ผู้หญิงอะ
แต่อยู่อย่างนี้มา4 ปีแล้วครับ
ผู้หญิงเหรอสัก
เล่นกีฬา
20
เผื่อไว้
เอาหมดแล้วล่ะ
โอ้
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหมือนกัน
แล้วสูงอะไรนี้มันเหมือนแค่นี้แหละตัวเล็กๆน่ารัก
ผู้หญิงอะตัวเล็กน่ารักดี
เออถ้าอยากสูงนี่ ไม่น่าเลย
อ้วน
มีได้อีก
มีอีกวิธีโอ้ย
ผมแค่นี้ก็สาวติดเต็มแล้ว
มีอีกวิธีคือนู่นเลยลูกไป
เอาอีกได้ถึงได้อีก
ไปต่อ
ยืด กระดูก
เคยเห็นแบบ มันจะต้องแบบเอาเหล็กเป็นโครงไว้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ยืดออก
แล้วก็ไขเอา
กว่าจะเดินได้กว่าจะ
มันต้องเจ็บแน่ๆเลย
เจ็บมากค่ะนอนกันเป็นปีเลย
เดินได้
ว่าออกไปข้างนอกจะไปต่อขาต่อกระดูก
แต่น่ากลัวมาก
แต่ครูได้ยินว่าเด็กเด็กเดี๋ยวนี้ก็มีการฉีดยาชะลอไม่ให้กระดูกมันโตเร็ว
โอ้
อ๋อไม่ให้กระดูกต่อ
ไม่มันติดปลายกระดูกมากกว่าค่ะ
ไม่ ให้กระดูก
ถ้ามันติดปลายกระดูกมันจะไม่ยืดออกไปอีก
ค่ะ
อิจฉา
คือหมายถึงเนี่ย
อยากให้มันสูงไงลูกให้มันสูง
คือกระดูกคนเรามันแบบ กระดูกของเรามันแบบเหมือนกระโหลกเนี่ยมันก็จะเป็นหลายๆชิ้นอ่ะ
พี่บอลเร็วมากเกิดนะ
แล้วก็มันก็จะค่อยๆต่อกันตามอายุอ่ะ ก็ถ้าฉีดยาให้ชะลอมันก็จะได้ยืดไปเรื่อยๆยังไม่ติดสนิท
ถ้ามียาฉีด
ปรากฏว่าฉีดเสร็จลืมให้มันหยุด
ถ้ามียาฉีดให้กระดูกมันยืดได้เอาลงทุนเลยเนี่ย
นี่ นะคะใครมีสูตรเด็ดก็บอกอ๊อฟเลยนะคะ น้องอ๊อฟทำเห็นรู้สึกคุณบีจะเคยเห็นแวบๆน้องอ๊อฟทำเสียงเป็นเป็ดโดนัลด์ดักได้ด้วย
นี่ค่ะต้นฉบับ
โอ้ยทำก็ทำมาทั้งบ้านแล้วครับ
ตกลงว่าตรงไหน
ต้นฉบับเป็นคนนี้
ไป
บอยเหรอ
ไม่เคยทำเลยครับ
ทำ
สวัสดี
โดนัลด์ดักหน่อยสิคะอยากฟัง
ทำไมมัน
โอ้ยแล้วอ๊อฟอ่ะ โอ้ยคนนี้แม่นกว่านะ เป็นประโยคได้เลยเหรอลูก โอ้ย
ได้เป็นบางประโยคเองครับนิดนึง
ไม่ต้องให้เขาแบบว่า
เพื่อนผมเก่งมาก
โมโหโมโหโมโหจะกินไม่ได้กินโมโห
ฮะ
เป็ดโมโห
สนุกทำไมนะ
เป็ดโมโหบ่นอุบบ่นอุบ
บ่นนะบ่น
เหมือน
ลงได้ลงได้ เดี๋ยวเรากลับมา12 คนนะเราจะทำให้ได้หมดแล้วกันนะ
และนี่ก็มีวันหนึ่งเปิดก็เดินน้ำลายเต็มไม่หมดน้ำลายพุ่ง
มาบ้าน
อันนี้น้ำลายขาวเนี่ยหน้าแดงน้ำลายขาว
เมื่อ2 วันเขาทนไม่ไหวไงฮะถามว่าพี่บอยเขาทำอย่างนี้กันได้ทุกคนหรือเปล่าพี่บอยบอกได้ทุกคนดิ ก็เลยสอนให้ทำนี้จำได้ทุกคนเลย
จริงเหรอ เก่งนะ ไอ้มือนั่นจะเหมือน
ไม่อันนั้นเสียงปากลมปาก
เป็นบนน่ารักดีนะคะ
พอแล้ว
แต่ที่สองไม่ได้ของ
ถ้าไม่พ้นเดี๋ยววันเสาร์ไม่ต้องพูด
ออกข้างๆออกกระพุ้งแก้ม
ทำได้เยอะฉันเก่ง
เพราะจริงๆที่มันกระพุ้งแก้ม
ได้ครับ
อารมณ์ออกข้าง
เพื่อนผมว่าแบบสอนผมมาครับเขาแบบพูดได้เป็นคำชัดมากอะ
พี่บอยเป็นร้องเพลง
จริงเหรอ
แต่ผมก็ฝึกมาได้แค่นี้
พี่บอยเป็นร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง
โอเก่งแล้ว
เก่ง
ที่สองฝากมาดู
ขำเลยหมด
แต่เมื่อกี้ก็โอนะคะ
ตายในห้องน้ำ
แต่ทำไปทำมานี่สงสัย
เอาไปพากเป็นโดนัลด์ดักได้
น้ำลายกระเด็นท่วมไหม
เดี๋ยว
คำยังไม่ชัดครับ
ก็ไปฝึกไง
ซีนเดียวคือซีนแบบมันจะน้ำมาได้ฮะแล้ว เสร็จแล้ว
ได้กันหลายอัน บ่นไปบ่นมาแล้วพูดอะไรตุ้งติ้งของเขาน่ารัก
พี่บอยอ่ะเคยพูดใน casting ค่ะ
ว่า
ให้หาข้อดี10 อย่าง
ได้อะไรบ้าง
ตอนเมื่อมหัศจรรย์แห่งรักพี่บอยเขาบอกว่าหนู บ่นอยู่คนเดียวได้ น่ารักดีตัวเอง
น้องพัดอะเหรอ
มีอยู่วิ
คนเนี้ย
กสีฟ้าวิกเอสพีอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบว่า มาทำไมเนี่ยอยากกินก็แบบอะไรเงี้ยคือแบบว่า
ไม่เอาคนเดียว
อยากลดน้ำหนักแต่ก็
เดินวนไปวนมาแล้วก็บ่นอยู่คนเดียว จะกินละไปอะไรกว่าแล้วสักพักก็เดินมาอีก
ทำไงดีเนี่ย
อะไรเนี่ยมีเต็มไปหมด
ไม่ได้
โอ
โอ้้
เอามาดม
ดมแล้ววาง บางทีก็กัดคำหนึ่งแล้วให้คนอื่นกิน
พี่โจกินไหมแบ่งพักคำนะ
แล้วตัวเองก็กัดก่อนเลยมันจะไม่ทันต่อเลย
พี่บอยอยากกินคุกกี้ไหมพี่บอยอยากกินคุกกี้ไหมขอชิ้นนึงนะ
เอาความอ้วนไปเผื่อเพื่อนๆด้วย
ตัวเองที่บ่นบ่นบ่นโอ้
ทรมานเนาะ
อยากกินแล้วไม่ได้กิน
ใช่ไหมคะแต่เข้าใจ
แต่ว่าออกจากบ้านมันจะไม่เห็นไงคะมันก็จะแบบ
ก็จะไม่คิดถึง
อันนี้มันวางกันเห็น
มันล่อตาล่อใจมากเลยอ่ะ
ดิสเพลย์กันขนาดนั้น
แล้วบ้านอยู่แค่นี้เดินผ่านไปมาก็ต้องผ่านมาห้องครัว
นะ
คือถ้าหนูจะเบรกหลับระหว่างวันเสียงก็จะไม่มี
ห้องอาหาร
ถูกต้อง
ถ้าแบบว่าอยู่บ้านจะนอนเนี่ย
ไม่รู้ฟูจิไหม
ไม่ได้ทำอะไรก็นอนไป
แล้วฟูจิไหมครับ
โอ้โหพี่บอย
นี่คิดไปถึงเรื่องกินแล้ว
ไปนู่นนะ
แต่ก็ดีทำให้เราได้รู้ว่าแต่ละคนมีความสามารถพิเศษอื่นๆอะไรอีกบ้าง
กระดิกหู
อะไรใครกระดิกหู โอ้ยนี่กระดิกทั้งหัวเลยค่ะลูก
กระดิกหน้าผาก
นี่
กระดิกหน้าผาก
แบบ
เด็กเด็กเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย
คุณแม่โบราณเลยอ่ะ
เฮ้ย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 เหมือนจะแปลงร่างเลยอ่ะ
โอ้ย
ไปต่อ มันข้างเดียว ใช่
เห็นไหม
อีกข้าง
ผู้ชายก็กระดิกหูได้ บ้านนี้ค่ะ
ไม่แต่
แล้ว
ออฟกับข้างของข้างไม่เหมือนไง
หน้าสั่นได้ป่ะ แต่หน
พี่อ๊อฟทำหน้าสองข้างไม่เหมือนกันนะลูก
จมูกดูแล้วก็
ชอบชอบ
ร้อยเกิน
โอ้ย
ลองสิ เนี่ย
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
ไม่มีใครมีอีกเอาเร็ว
อ่ะมันจะมีแบบ
เอาออกมาโชว์เร็วอยากเห็น
อะไรเนี่ยร้อยผมที่ปากแล้วแบบ
ไม่ใช่ดิ
นั่นศัลยกรรมครับ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ได้อีกคนแล้วได้อีกคนแล้ว
ทำไม
บ้านนี้รวมเรื่องแปลกรวมของแปลก
ไม่เหมือนมากเงียบ
เดี๋ยวปากไว้ทำไงรู้
โอ้
จริงเหรอ จริงเหรอ
เก่งแฮะ
มีก็ต้องแบบ เฮ้ยอันนั้นมันต้องไป
ลูกปลา ตกปลา ขออนุญาตมาถึงที่ลูกปลา โดนตะขอเกี่ยวปากบ่อยๆจะได้